เดี๋ยววันหลังจะเก็บผักกาดอันเนี้ยไปแกงส้มนะ โอ้ใบก็อันนี้ใบก็สวยสวย น่าทานนะผักสดมากเลย อันนี้ก็เป็นต้นบรอกโคลีนะคะ กำลังเติบโต อันนี้ปลูกได้ประมาณสัก ยังไม่ถึงเดือนดีนะ เดี๋ยวจะมาเก็บผักชีนะคะ เพราะว่าแนนจะต้องใช้รากผักชี ผักชีเนี่ยก็ยังไม่ถึงอายุเก็บนะ แต่ว่าเราจะใช้แล้วไง ก็เลยแบบอ่าขอเก็บก่อนละกันนะ เพราะว่าปลูกเอาไว้เยอะเนาะ กินไม่ทันหรอก อันนี้จะถอดทั้งรากเลยนะ รากก็มีอันน้อยนิดเหลือเกิน เราก็จะพยายามที่จะใช้ราก แต่ว่า ว่ามันก็จะได้หรือเปล่าเนาะ ได้ได้นิดเดียวอะ เพราะว่ารากมันยังไม่ใหญ่เลย รากมันน้อยเหลือเกิน เดี๋ยวจะขอเก็บใบขึ้นช่ายก่อนนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่จะไม่ดึงทั้งต้นนะคะ จะเก็บเฉพาะแค่ใบ เราใช้แค่ใบนะคะ จะได้ให้เขา งอกต่อได้ อืม หอมหอมมากๆเลย คือถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์ได้ปลูกผักทานเองนะคะ จะรู้ว่าผักที่ปลอดสารเคมีเนี่ยกลิ่นเขาจะฉุนแล้วก็หอมมากๆเลย อันนี้เอาไว้ก่อนนะ อันนี้ต้นใหญ่กว่าเขา อันนี้คือซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็ จิ้มเอาไว้แบบนี้เนาะ กะหล่ำปีก็ แหนก็รอเขาห่อนะ ใกล้จะห่อแล้วนะคะ โอ้กะหล่ำปีก็งาม โดนแมลงรังแกไปบ้างนะคะ นี่ ใบล่างนี่โดนแมลงรังแกไปบ้าง แหนก็พยายามลดน้ำส้มควันไม้ก็ดีขึ้นนะคะ เห็นรากผักชีจิ๋วๆแบบนี้นี่กลิ่นแรงหอมมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น รากผักชีที่ปลูกเองเนาะ ไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ย ผักชีเขาจะจะมีหอมหอม เขาจะมีกลิ่นหอมมากกว่าผักชีตามท้องตลาดที่ใช้สารเคมีนะคะ ก็ความชอบของแต่ละคนชอบมากชอบน้อยแค่ไหนก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้แนนชอบแบบเยอะๆเนาะเลยใส่เข้าไปแบบ เต็ม steam เลยค่ะ ขึ้นช่ายงามแล้วก็สวยมากเลย ใบขึ้นช่ายที่หั่นไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ต้มเส้นแกงร้อนแบบเครื่องจุกๆพร้อมทานแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย